สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมา DIY นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นกระป๋องแป้งพลาสติกนะครับ เราจะมา DIY เป็นของใช้ในบ้านนะครับ กระป๋องพลาสติกนะครับ เหล่านี้นะครับเราอย่าไปทิ้งนะครับ เรามาดัดแปลงนะครับทำเป็นสิ่งของใช้ต่างๆได้มากมายนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้นะครับ มาครับมารับชมกันเลย ขั้นแรกนะครับผมก็จะทำการ ตัดนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับเราก็จะทำเป็น เล่นลวดลายนะครับ นิดนึงนะครับ นี่นะครับ เราก็ตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับอ่าส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับ เราจะทำลวดลายอะไรก็ได้นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด ลายนะครับ ตาม แนวขวดนะครับ นี่นะครับ ก็เจาะรูนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เก็บนะครับให้ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เราจะทำรูนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ ให้สวยๆนะครับ อันนี้ผมก็ทำแค่นี้แหละนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเอาไปติดในห้องน้ำกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ เราก็นำมาติดตั้งนะครับ ไว้ในห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ดัดแป้งนะครับ มาทำเป็นที่นะครับ ใส่สีฟันนะครับ ยาสีฟันนะครับ แบบนี้นะครับ ได้แบบสวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ